<coughs> mine. Mine. not why <coughs> no. <Mine> not <coughs> you know it's very hard yesterday same like this so <laughs> you try open this one's stuck together no, no, this is นี่จะ try You can help. นี j u s try t ช o ว the spike ห t ดเลยเก็บเกาลัดค่ะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเก็บเกาลัดนะคะเยอะมากเลยค่ะแต่ว่าต้องใส่ถุงมือนะคะเพราะว่า ถ้ามีลมแล้วเขาจะล่วงแบบตุ๊บตับตุ๊บตับเลยนะนี่นะคะเก็บแป๊บเดียวเขาจะแบบล่วงอยู่แถวเนี้ค่ะต้นเขาเยอะมากต้นเกาลัดนะคะกุ้มๆงเงย เป็นหวัดด้วยเหนื่อยอันนี้ร่วงเมื่อวานมาตรง sí นี้เหมือนกัรอันนี้ลูกใหม่เจอทั้งเกาลัดเจอทั้งเห็ดนะคะ